ทำง่ายเพราะหยังเพราะว่าบ่ได้ สะสมหกหมื่นนาทีเนาะ ง่ายแต่ยาก ทำง่ายเพราะหยังเพราะว่าบ่ได้ สะสมหกหมื่นนาทีเนาะ ง่ายแต่ยาก ขอความซ้ำๆเดิมๆ สวัสดีค่ะสวัสดี สวัสดีคนสวย อันนี้ก็ อย่าอันนี้แบบอัตโนมัติจิบแบบนี้กันแมงวันก็มักอยู่ เพราะว่าคลิปได้ผิดกฎนี่เพิ่นก็สิไปส่งออก ไปส่งให้เพิ่นมาบอกเพิ่นกัน คำซ้ำๆคำเดิมเดิมเดิมๆเนาะสวัสดีค่ะจังซี่กะ คันค่าหลายที่หลายครั้งกะเจอทุกวัน คลิปใด ที่ผิดกฎเพิ่นกะ บ่ส่งออกให้เฮาเพราะว่า เพิ่นกะ เตือนบอกอย่าอันนี้แบบอัตโนมัติจิบแบบนี้ก็ แมงวันก็มักอยู่ เพราะว่าคลิปใดผิดกฎนี่เพิ่นก็สิไปส่งออก ไปส่งให้อ้าวมี เติมเข้าไปให้ยาวๆสวัสดี มาส่งกำลังใจมาส่งพลังมา พบปะให้พี่น้องได้ ไปเป็นข้อคิดเนาะ อันนี้ประสบการณ์ของแมงจ้า บ๊ายบายสวัสดีจ้า เจอทุกวันสำหรับ การเข้าคอมเมนต์ขอความนะ ไม่สามารถมันมีความสามารถส่งออกไปให้ คลิปบางคลิปบ่ดีก็ เขาก็ ทำคำสำคัญ แมงวันเจมีเพื่อนเยอะ มีเพื่อนเยอะ ก็ มีเพื่อนเยอะก็ดูยากดูยากพออย่าง เพื่อนที่รู้ใจกันแล้วก็ ก็ดีเพื่อนไม่ก็ที่ว่าท่านรู้ใจ บางสิ่ง แมงวันเจอทุกวันประสบการณ์ของแมงวัน ต้องค่อยก้าว เจอทุกวันสำหรับ การเข้าคอมเมนต์ขอความนะ เบิ่งยาก ง่ายแต่ยาก พี่น้องเอ้ยระมัดระวังเด้อ หัวข้ออีกก็สำคัญออกมา พบปะให้พี่น้องได้ ไปเป็นข้อคิดเนาะ อันนี้ประสบการณ์ของแมงตอบ คอมเมนต์นี่กะ คอมเมนต์อีกหนึ่งก็สำคัญตอบ คอมเมนต์นี่กะ คอมเมนต์อีกหนึ่งก็สำคัญ เจอทุกวันสำหรับ การเฮาคอมเมนต์ข้อความนะ แมงวันเจอทุกวันประสบการณ์ของแมงวัน ต้องค่อยกล่าวก็ออกให้ เพื่อนๆ ที่รับชมเพิ่นก็สิเอาเข้าถังขยะแบบอัตโนมัติ แมงวันเจอทุกวันอ้าวมี เติมเข้าไปให้ยาวๆสวัสดี มาส่งกำลังใจมาส่งพลัง เจอทุกวันสำหรับ การเฮาคอมเมนต์ข้อความนะ เบิ่งยาก ง่ายแต่ยาก พี่น้องเอ้ยระมัดระวังเด้อ หัวข้ออีกก็สำคัญทั้งบัวกันนี่ก็ คันซ้ำดูดูก็อาจจะถือเตียน เพิ่นก็บ่ให้มักคำซ้ำๆเดิมๆเนาะ ครั้งก็ บ่ดีผิดเพิ่น ก็ต้องมีคำยาวๆจ้า บ๊ายบายสวัสดีจ้า คลิปใดบ่ดี คอมเมนต์ไหนบ่ดี ก็เตือนขึ้นมาได้พี่น้องอันนี้นี่แมงวันเจอทุกมือเจอทุกวันเจอทุกวัน คลิปใด ที่ผิดกฎเพิ่นก็ บ่ส่งออกให้เฮาเพราะว่า เพิ่นก็ เตือนบอกกันซ้ำหลายกับผิดกฎเพิ่นเด้อพี่น้องแมงวันโดนทุกวัน แมงวันโดนทุกวันจ้า ประสบการณ์แมงวันที่มาแนะนำเพื่อนพยาอันนี้แบบอัตโนมัติคลิปแบบนี้ก็ แมงวันก็มักอยู่ เพราะว่าคลิปใดผิดกฎนี่เพิ่นก็สิไปส่งออก ไปส่งให้ ทำคอนเทนต์ ทำคอนเทนต์พบปะ พูดคุยกับเพื่อนเพื่อน ส่งคลิปให้เพื่อนออกมา พบปะให้พี่น้องได้ เอาไปเป็นข้อคิดเนาะ อันนี้ประสบการณ์ของแมง แมงวันเจอทุกวันประสบการณ์ของแมงวัน ต้องค่อยกล่าวกันมาบอกเพื่อนๆคำซ้ำๆคำเดิมเดิมเดิมเนาะสวัสดีค่ะสิกะ คันค่าหลายที่หลายครั้งกะ สำคัญสำคัญ แมงวันเจอ ทำไงพออย่างเพราะว่าบ่ได้ สะสมหกหมื่นนาทีเนาะ ง่ายแต่ยาก ไม่สามารถมันมีความสามารถส่งออกไปให้ คลิปบางคลิปบ่ดีก็ เขาก็ ไม่สามารถมันมีความสามารถส่งออกไปให้ คลิปบางคลิปบ่ดีก็ เขาก็ ขอความซ้ำๆเดิมๆ สวัสดีค่ะสวัสดี สวัสดีคนสวย อันนี้ก็ เจอทุกวัน คลิปใด ที่ผิดกฎเพิ่นก็ บ่ส่งออกให้เฮาเพราะว่า เพิ่นก็ เตือนบอก แมงวันเจอทุกวันประสบการณ์ของแมงวัน ต้องค่อยก้าว แมงวันเจอทุกวันประสบการณ์ของแมงวัน ต้องค่อยก้าวคันซ้ำหลายกับผิดกฎเพิ่นเด้อพี่น้องแมงวันโดนทุกวัน แมงวันโดนทุกวันจ้าประสบการณ์แมงวันที่มาแนะนำเพื่อนเตือนขึ้น บอก กันสวัสดีสวัสดี สวัสดีซื่อๆไลฟ์มา พบปะให้พี่น้องได้ เอาไปเป็นข้อคิดเนาะ อันนี้ประสบการณ์ของแมง เบิ่งยาก ง่ายแต่ยาก พี่น้องเอ้ยระมัดระวังเด้อ หัวข้ออีกก็สำคัญเจอทุกวัน คลิปใด ที่ผิดกฎเพิ่นก็ บ่ส่งออกให้เฮาเพราะว่า เพิ่นก็ เตือนบอกบอกอันนี้ก็ คันซ้ำดูดูก็อาจจะถือเตือน เพิ่นก็บ่ให้มักคำซ้ำๆเดิมๆเนาะ สำคัญสำคัญ แมงวันเจ็บดูยากพออย่าง เพื่อนที่รู้ใจกันแล้วก็ ก็ดีเพื่อนไม่ก็ที่ว่าท่านรู้ใจ บางสิ่งจ้า บ๊ายบายสวัสดีจ้า ออกมา พบปะให้พี่น้องได้ เอาไปเป็นข้อคิดเนาะ อันนี้ประสบการณ์ของแมงวัน เจอทุกวันจ้า คอมเมนต์หัวข้อถ้าหัวข้อบ่ดีมันก็บ่บ่บ่ยอมส่งให้เฮามาบอกเพื่อนๆคำซ้ำๆคำเดิมเดิมเดิมเนาะ สวัสดีค่ะจังซี่กะ คันค่าหลายที่หลายครั้งกะเพื่อนรับชม เพื่อนเพื่อน มีเพื่อนอ้าวมี เติมเข้าไปให้ยาวๆสวัสดี มาส่งกำลังใจมาส่งพลังมี เติมเข้าไปให้ยาวๆสวัสดี มาส่งกำลังใจมาส่งพลังกะ บ่ดีผิดเพิ่น ก็ต้องมีคำยาวๆมี เติมเข้าไปให้ยาวๆสวัสดี มาส่งกำลังใจมาส่งพลังบวกอันนี้ค่ะ คันซ้ำดูดูก็อาจจะถือเตียน เพิ่นก็บ่ให้มักคำซ้ำๆเดิมๆเนาะ บางอย่างเขามาตอบคอมเมนต์ก็ ทำให้ผิดกฎ ผิดกฎของบอส ของ เอ ไอ เพิ่นเนาะ มัน เจอทุกวันจ้า คอมเมนต์หัวข้อถ้าหัวข้อบ่ดีเพิ่นก็บ่บ่บ่ยอมส่งให้เฮาสำหรับแมงวันว่าง่ายแต่ยาก ยากเพราะหยังยากเพราะว่าหนึ่ง บ่ได้เร่ง หกหมื่นนาทีแต่ว่ามาออกมา พบปะให้พี่น้องได้ เอาไปเป็นข้อคิดเนาะ อันนี้ประสบการณ์ของแมงสำหรับแมงวันว่าง่ายแต่ยาก ยากเพราะหยังยากเพราะว่าหนึ่ง บ่ได้เร่ง หกหมื่นนาทีแต่ว่ามาแต่มาบอกเพื่อนๆคำซ้ำๆคำเดิมเดิมเดิมเนาะ สวัสดีค่ะจังซี่กะ คันค่าหลายที่หลายครั้งกะเพื่อนรับชม เพื่อนเพื่อน มีเพื่อน ถ้าคอมเมนต์ซ้ำๆเดิมๆเพิ่นก็สิเตือนเฮาตีมือ ตีมือ บ่ให้พิมพ์บ่ให้คอมเมนต์ ซ้ำๆเพื่อนรับชม เพื่อนเพื่อน มีเพื่อน ดูยากพอหยัง